Candy Comb Standing Desk ปรับระดับได้ ยืนทำงานได้สะดวกสบาย ย้ายจาก Apple มาเป็น Windows ละ แมวที่มันมีนิ้วเท้า หก นิ้วอะเฮ้ย สีมันเข้ากับ item ต่างๆ บนโต๊ะเรามากเลย Water Station แอนดรูก็เป็นคนทำให้ เป็น painting ที่กี้เอามาแปะเอาไว้ เสริมสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊จะพามาทัวร์โต๊ะทำงานของกิ๊นะคะ มาดูกันว่ากิ๊มี item อะไรบ้าง แล้วก็ใช้อุปกรณ์แบบไหนบ้าง อันนี้ก็คือภาพรวมของโต๊ะทำงานของกิ๊นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเครื่องมือของกิ๊เนี่ยมันจะมีสีที่มันออกจากพาสเทลเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู คีย์บอร์ด หรือเมาส์ หรือหูฟัง เป็นสีที่ทำให้กิ๊แบบรู้สึกใจเย็นลงในการทำงาน รู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์มันบังเกิดได้ง่าย มาดูกันที่อย่างแรกเลยก็คือ ซี พี ยู ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ เครื่องตัวเนี้ยไอตัวไส้ในมันอะบางชิ้นบางส่วนมีอยู่แล้วที่บ้าน แอนดรูเป็นคนประกอบให้กิ๊นะคะ กิ๊จะใส่ detail ทั้งหมดเอาไว้ใน description box ละกัน เผื่อว่าใครสนใจอยากจะไปดูตาม กิ๊ตั้งชื่อ <laughs> ซี พี ยู ตัวนี้ด้วยว่า Candy Comb นะคะ เพราะว่ามันตรงหน้ากากข้างหน้ามันมันเหมือนเหมือนรังผึ้งเหมือน Honey Comb แต่ว่าสีมันเป็นสีชมพู สีมันเป็นเหมือนลูกอมอ่ะ กิ๊ก็เลยตั้งชื่อว่า Candy Comb ส่วนนี้ก็เป็น <laughs> สภาพจริงของการใช้งานนะคะ สายไฟระยงระยางไปหมดเลย อย่างที่สองก็คือ standing desk นี้เลย เป็นโต๊ะทำงานที่ปรับระดับได้ กิ๊เซตระดับอันเนี้ยระดับสูงสุดอยู่ที่เบอร์สี่ ซึ่งมันประมาณ หนึ่งร้อยเซนติเมตรมั้ง ก็เป็นระยะที่ยืนทำงานได้สะดวกสบายนะคะ ตรงไหนก็ตามที่ยืนทำงานอ่ะ กิ๊ก็จะใช้ไอ้แผ่นยางรองพื้นเอาไว้ แล้วกิ๊ก็จะได้ยืนตรงนี้ได้เลย มันก็จะยืนสะดวกแล้วก็นุ่มเท้าไม่ปวดเท้า อ่า ถัดไปมอนิเตอร์สองตัวใหญ่ แรกเริ่มสุดเลยอ่ะ กิ๊จะใช้แค่ <laughs> แล็ปท็อปตัวนี้เท่านั้น ด้วยความที่เป็นนักเรียนเนาะ แล้วก็มีมีอุปกรณ์ตัวเดียวนี่แหละที่พกพาไปไหนได้สะดวก เออ ราคามันพอจับต้องได้ แต่ว่าพอแบบเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็แบบมีปริมาณไฟล์ ปริมาณหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องจัดการพร้อมๆกันทีเดียวอะแล้วเครื่องคอมตัวนี้มันก็ไม่ไหวละ ความจุมันน้อย แล้วก็แรมมันต่ำด้วย ต้องอัปเกรดเป็นอุปกรณ์ที่มันไวขึ้น แล้วก็แบบ powerful มากขึ้น อย่างเช่นเอ่อคอมตัวเนี้ยแบบเออมันแรงมาก ใช้โปรแกรมหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะ ไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดเลยนะคะ คือมอนิเตอร์สองตัวเนี่ยจะไม่เชื่อมกับแล็ปท็อปตัวนั้น เพราะว่ามันเป็นคนละระบบกัน คอมตัวนี้ก็เป็น พี ซี นะคะ เป็น Windows กี้ก็พยายามย้ายจาก Apple มาเป็น Windows ละ มันมีความยืดหยุ่นมากกว่า พอมีมอนิเตอร์สองตัวนี้แล้วแบบเออทำงานสะดวกขึ้นมาก มันเหมือนกับว่าแบ่งได้สี่จอเลยอะอันนี้ก็แบ่งครึ่งเนาะ อันนี้ก็แบ่งครึ่ง ไม่ต้องมาคอยแบบ swap browser มาต่อกันที่คีย์บอร์ดนะคะ อันนี้ก็เป็น mechanical keyboard รุ่น original ของของตัวเนี่ยที่มันมาพร้อมกับคีย์บอร์ดอะมันเป็นคีย์สีขาวดำธรรมดา อยากทำให้แบบออฟฟิศมันมีสีสันมากขึ้น ก็เลยลองไปหาแบบสีสีมา ก็ได้มาเป็นตัวนี้ ตรงสวิตช์มันเป็นสีแดง กดแล้วนุ่มมือ แล้วเสียงมันไม่ดังเกินไป กิ๊ชอบ ในขณะเดียวกันมันก็ยังยังพิมพ์ได้สนุกพิมพ์แล้วมันคล่องมือ โดยเฉพาะสำหรับคนที่พิมพ์สัมผัสได้อะไรเงี้ย ถ้าใช้ mechanical keyboard มันก็จะรู้สึกว่า เออ งานมัน smooth เนาะ มันแบบไหลไปได้เรื่อยๆ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวเนี้ยกี้ตั้งชื่อมันว่า Candy Key เพราะว่าสีมันเป็นสี candy นวลนวลนมนมอ่ะ มาตัวต่อไปก็เป็นแผ่นรองเมาส์แล้วก็เป็นตัวเมาส์ ไอ้เมาส์ตัวเนี้ยแอนดรูซื้อให้พร้อมกับไอ้ headset ตัวนี้นะคะกี้ก็ขอให้เขาเลือกสีที่มันเข้ากับทุกสิ่งที่กี้มีตรงนี้ <laughs> ก็เลยเลือกมาได้เป็นสีม่วงอ่อนๆ น่ารักมากเลย ชอบสีมาก มันเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อเดียวกันกับที่แอนดรูใช้อยู่ เขาบอกว่ามันใช้ดีก็เลยโอเค เอาตามนั้นแหละ จะได้ไม่ต้องเลือกเยอะมาก เอ่อ headset ตัวเนี้ยกี้ก็จะเอาวางไว้ตรงหูตรงนี้ ซึ่งอันนี้ไอตัวนี้แอนดรูก็ซื้อแยกมา แล้วก็เอามาต่อให้บนโต๊ะ มาต่อกันที่แผ่นรองเมาส์นะคะ ตอนนั้นอะไปเที่ยวที่เอ่อ Key West ซึ่งมันอยู่ที่รัฐฟลอริดา ที่ Key West น่ะมีบ้านของเฮมิงเวย์เป็นนักเขียนชื่อดัง มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มันแบบมีชื่อมากในใน Key West บ้านของนักเขียนคนเนี้ยมันก็มีแมวแบบแมวที่มันมีนิ้วเท้า หก นิ้วอะไม่คิดว่าจะซื้ออะไรจากร้าน gift shop แต่สุดท้ายก็โอเคได้สิ่งนี้มา แล้วก็บังเอิญไปมองเห็นแผ่นรองเมาส์ที่แบบ เฮ้ย สีมันเข้ากับ item ต่างๆบนโต๊ะเรามากเลย ก็เลยไปสอยมา ปรากฏว่าพอเอามาวางแล้วแบบเออ มันงามอะ <laughs> สีมันเข้ากันได้พอดิบพอดีมาก ต่อไปก็คือกล้องเว็บแคมข้างบนนี้ มีเทปไอ้นี่ด้วย washi tape ปิดไว้ข้างบน เผื่อว่าตอนไหนที่ไม่ใช้ก็แปะเทปปิดไว้ เออ กล้องตัวนี้มันก็ เออ ดีใช้ได้เลย ก็เอาไว้สำหรับประชุมงานนะคะ item ถัดไปก็คือโคมไฟข้างบนนี้ ปกติไม่ได้ใช้เพราะว่ากี้ใช้ไฟที่ห้องอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นไฟพัดลมแบบเนี้ยแล้วมันแบบสว่างพอ ไม่จำเป็นต้องเปิดโคมไฟบนโต๊ะเลย กี้ก็มีไฟหัวเตียงตรงนั้นด้วย ทีนี้ย้ายมาข้างๆฝั่งขวา water station <laughs> รู้สึกว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่แบบขาดไม่ได้ไปซะแล้ว กี้เริ่มตั้ง water station ตั้งแต่แบบตอนยังไม่ย้ายมาอยู่กับแอนดรูจะได้จิบน้ำบ่อยๆ ตอนนี้กี้ก็สามารถที่จะแบบดื่มน้ำแบบทั้งแกลลอนนั้นเนี่ยคือหนึ่งแกลลอน ดื่มน้ำประมาณวันละหนึ่งแกลลอนได้ เพราะว่ากี้ตั้งน้ำไว้บนโต๊ะทำงานตัวเองนี่แหละ ไอ้ water stand ตัวนี้ก็แอนดรูก็เป็นคนทำให้ เป็นงานไม้งานแรกๆที่เขาทำมันก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่แบบขาตั้งตรงธรรมดาด้วยนะ เป็นขาแบบตั้งเฉียงอะ แล้วมัน functional ดีมากๆเลย เออ ความสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาวัดได้พอดิบพอดีมาก เอาตัวนี้เลื่อนเข้าไปข้างใต้ได้ด้วย ไอ้ข้างใต้เนี่ยมันเป็นยางด้วย พอวางเหยือกน้ำลงไปแล้วมันก็จะไม่เลื่อนไปไหน มันมีความหนืดมีความเสียดทานดี ส่วน ผนังข้างๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็น painting ที่กี้เอามาแปะเอาไว้ จะได้เข้ากับธีมโต๊ะทำงาน แล้วก็เสริมสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ จริงๆก็ขาดการวาดรูปขาดการ paint รูปมานานพอสมควรแล้ว สิ่งที่จะอยากเพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือ อันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นคอมตัวเก่าเป็น MacBook Pro ตัวเก่าที่กิ๊ใช้มาตลอดตั้งแต่มาถึงอเมริกานะคะ เป็นเครื่องที่เอามาจากไทยนี่แหละ อยู่มากับกิ๊โอ้โห ตอนนี้ก็เกิน ห้า ปีแล้วอะมันก็ยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าต้องถนอมมันนิดนึงตอนที่แบบทำงานอะไรเงี้ยต้องแบบทำงานทีละอย่าง อย่าเปิดหลายอย่างพร้อมกัน ไม่งั้นแบบแรมมันจะเต็มนั่นแหละ อันนี้ก็เอาไว้ backup แล้วก็เอาไว้สำหรับตอนที่จะออกไปทำงานร้านกาแฟ หรือออกไปทำงานนอกสถานที่ก็จะใช้แล็ปท็อปตัวนี้นี่แหละ มี laptop stand ตัวนี้เอาไว้เพื่อที่จะระบายความร้อนข้างใต้เครื่องออก เพราะว่าพอใช้นานๆตัวเนี้ยเครื่องมันจะร้อนมาก แล้วแบบการระบายความร้อนของเครื่องมันจะไม่ดีพอ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัว standing ตัวเนี้ยให้เครื่องมันอยู่สูงเหนือจาก surface นอกจากหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์ที่กิ๊ใช้อยู่ประจำแล้วอะกิ๊ก็มีเป็น external drive เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของของกิ๊ด้วยตัวนี้นั่นเองนะคะเอ่อรู้สึกว่าความจุน่าจะเป็นประมาณสามเทราไบต์เยอะมาก อันนี้เป็นตัวแรกที่ที่ได้ซึ่งแอนดรูให้มา ไอ้ตัวเนี้ยก็เอาไว้ใช้ในการแบบเก็บไฟล์ไฟล์รูปไฟล์วิดีโอต่างๆ ที่แบบกิ๊ไม่ได้ใช้ประจำนั่นแหละ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของ Desk Tour ของกิ๊วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโต๊ะทำงานของกิ๊แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคราวหน้าจ้า บ๊ายบาย